นี่ฮะมิดกระจายนะครับคือตัวกล่องของขวัญเนี่ยมัน drop เค้กบ่อยมากครับผมถ้าใครกดกรรมนี้ drop ตัวละ2อันก็มีนะครับเห็นไหม เนี่ยจิ้มจิ้มไปเนี่ย drop แล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Dungeon Event จิ้งจอกส้มนิทรานะครับผมหรือผมเรียกมันว่าดันชุดนอนนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับดันนี้นะครับผมเป็นดันอีเวนต์นะครับผมมีตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนจนถึง 6 กรกฎาคมนะครับผมมีเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มๆนะครับผมเนื้อหาของดันเนี่ยก็เป็นดันที่เข้าได้ตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าดันเนี้ยเข้าตั้งแต่เลเวล60 ขึ้นไปแต่ตัว quest ของมันเนี่ยรับได้ที่น้องหมีนะผมน้องหมีฝันดีเนี่ยนะครับรับได้ตั้งแต่ 40 นะครับผมแต่ว่าดันเข้าได้ 60 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรนะฮะ ก็เอาง่ายๆว่า 60 อ่ะนะครับคุณมารับ quest แล้วก็เข้าดันไปฆ่ามอนนะครับอย่างละ 10 ตัวนะฮะเมื่อฆ่าเสร็จคุณจะได้รับตัวศพแกะนะครับผมจำนวน 1 อันทำได้วันละ 1 รอบนะครับของรางวัลก็คือเมื่อเรามีศพแกะ 1 อันเราสามารถแลกตัวหมวกนอนสีฟ้าได้ 1 อันนะครับผมถ้ามีศพแกะ 2 อันจะแลกตัวตายิ้มได้ 1 อันนะครับผมแล้วก็ถ้ามีศพแกะ 7 อันจะแลกตัวคอสแกะที่เป็นแกะวิ่งวิ่งแล้วเวลานอนตายิ้มผ้าห่มได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าแค่เราทำ7วันอ่ะก็การันตีได้ตัวคอร์สผ้าห่มแล้วนะครับผมแต่ว่าข้อจำกัดของไอตัวคอร์สพวกนี้ก็คือมันเป็นคอร์สที่ติดตัวละครไม่สามารถฝากคลังได้ไม่สามารถเดลได้ครับผมแต่ off ได้นะ off ได้แต่ว่าแค่มันไม่สามารถฝากคลังได้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเริ่ม quest กันดีกว่านะครับผมก็ก่อนเข้าไปนะครับผมถ้าวันนั้นยังไม่ได้รับ quest ก็รับ quest นะครับ quest มันง่ายๆครับผมฆ่ามอนนั้นอย่างละ10ตัวมันจะมีมอนอยู่3ชนิดนะฮะ เดี๋ยวขอปั๊มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเลเวลผมมันเพิ่ง71นะครับเดี๋ยวมันจะเหนื่อยชีวิตเกินไปนะครับผมขอ buff แป๊บอ่ะวิธีการเข้าดันนี่ทางเข้าดันอยู่นี่นะผมจิ้งจอกส้มนิทรานะครับมันคือ map ของ Clock Tower นั่นแหละผมค่อนข้างแนะนำไปที่ชั้น2มากกว่าเพราะมันเดินง่ายกว่าครับผมค่าเข้าดัน 2,500 Zeny ต่อ1ครั้งนะครับเข้าตอนไหนก็ได้นะดันนี้แต่แค่ quest มันอะ reset ตอนตี 4นะครับ ในดันมันจะมี monster อยู่3ตัวนะครับก็คือ Vicious Cookie นะครับตัวมิดเขตที่เป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นคุยเซอร์สีเขียวๆนะครับหลักๆที่เราจะมาล่ากันเนี่ยก็คือ Evil Devouring Box นี่ฮะ มิดกระจายนะครับ ฮิตตัวนี้อยู่ที่291นะครับผมก็ยังจะเห็นว่ามันมิดค่อนข้างบ่อยนะครับ ดังนั้นใครที่มาอาจจะต้องหาของเพิ่มฮิตสักหน่อยนะฮะเลือดมันอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 น่าจะได้เพราะผมจิ้มทีละ 6,000 ใช่ไหมจิ้มไป3ทีนิดๆอ่ะประมาณ 15,000 นะฮะถามว่าดันนี้มันมีอะไรเด็ดนะครับผมก็นอกจากที่จะมาทำ quest เอาศพแกะแล้วนะครับผมอีกอันนึงก็คือไอตัว Evil Devouring Box เนี่ยแหละตัวเนี้ยมัน drop ตัวเค้กนะครับผมแบบ drop เยอะมากนะฮะเนี่ยแบบ drop กันง่ายนะครับอ๋อคือตัวกล่องของขวัญเนี่ยมัน drop เค้กบ่อยมากครับผมถ้าใครกดกรรมนี้ drop ตัวละ2อันก็มีนะครับเห็นไหม เนี่ยจิ้มจิ้มไปเนี่ย drop แล้วนะครับผมเห็นไหมครับ drop ง่ายมากนะฮะมันก็เลยเป็นที่สิงสถิตของเหล่า Crusader นะตอนนี้นะครับผมเพราะว่า Crusader เนี่ยมันตีกล่องขวัญแรงกล่องขวัญเป็นเผ่า demon ธาตุ dark นะครับ ดังนั้นคุณสามารถใส่การ์ดสตูปหรือว่าการ์ดซันต้าโปลิงมาเก็บเลเวลหรือว่ามาฟาร์มที่นี่ก็ได้นะ เอาจริง EXP ค่อนข้างดีนะครับที่นี่แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือ Cruiser มันตี แม่นมากอะนะครับและตีทีละพันด้วยก็จะค่อนข้างโหดหน่อยนะครับเนี่ยเราก็เน้นๆไปที่ Evil Drilling Box แล้วก็ Wing นะครับ อย่าไปสู้กับ Cruiser มากครับผมถ้าฟรีไม่เยอะจริงนี่คือเข้าทุกเม็ดเลยนะครับ EXP ที่นี่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เอาแอดคอร์สมาเก็บเนี่ยมันจะได้ตัวละประมาณ11,000นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียว แต่เลือดมันเยอะหน่อยเลือดหมื่นกว่านะครับผมใครที่แบบตีช้าๆก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการฆ่าแต่ละตัวนะฮะส่วนตัววิเชียสคุกกี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะครับผมเพราะว่าวิเชียสคุกกี้ตีไม่แรงแต่ว่าเวทแรงมากนะครับวิเชียสคุกกี้เนี่ยจะมีโคโบกับ skill อะไรอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าแต่มันแรงมากๆอะนะครับเอารู้สึกจะเป็นเล็กอาเทนานะครับ เผลอๆบางทีเนี่ยคุณโดนเล็กอาเทนาแล้วก็โดนโคโบซ้ำเข้าไปนี่คือร่วงเลยนะครับผมแบบเลือดน้อยๆนี่คือบินไปหวันอย่างเดียวนะฮะ ดังนั้นค่อนข้างแนะนำว่าเน้นตีแต่กล่องอย่างเดียวก็พอถ้าคุณไม่ได้ทำ quest นะถามว่าที่นี่เงินดีไหมนะครับผมตัวแอดคอร์สผมนะครับก็อยู่ครึ่งชั่วโมงเก็บเค้กแบบไม่กดกรรมนะได้ประมาณ100,000นะครับผมถ้าเป็น Crusader เนี่ยเท่าที่เขาบอกกันมาก็คือมีตั้งแต่แบบ 300,000 จนถึง 500,000 Zeny ต่อรอบนะครับต่อ1กรัมนะครับอันนั้นคือต้องตีแรงประมาณนึงนะเอาแบบ2ฮิตตายอ่ะน่าจะสบายกว่านี้นะของผมมันจะเป็นแบบ3ฮิตอยู่เลยเปลือง HP ด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจดันนี้นะครับผมมีเวลาถึง6กรกฎาคมนะครับผมก็สามารถมาหาเงินกันได้นะเอาจริงผมว่าค่อนข้างจะเหมาะไปทางหาเงินมากกว่านะเพราะว่าคอร์สแกะอะไรพวกนี้มันทำ7วันมันก็ได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวดันเนี่ยมันเหมาะแก่การมาฟาร์มเค้กฟาร์มอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ